ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ลูกหลานที่รัก วันนี้มาพบกันเรื่องมโหสถ เมื่อวันก่อนมาค้างตอนปัญหาที่พระเจ้าวิเทหราชทดลองใจมโหสถ ถ้าจะทิ้งตอนนี้เลยไปเสียก่อน ก็เกรงไปว่าลูกหลานจะเสียประโยชน์ในการสดับ จะโผล่โผล่เข้ามาก็มโหสถแก้ปัญหามันก็ไม่ถูกเหมือนกัน ขอย้อนต้นสักนิดหนึ่ง ว่าเมื่อพระเจ้าวิเทหราช ทรงตรัสถามปฏิสันถานกับมโหสถบัณฑิตพอสมควรแล้ว จึงตรัสเพื่อจะทดลองใจมโหสถ ที่นี้ถามว่า คนบางพวกไม่ทำความชั่ว เพราะเห็นว่าตนสมบูรณ์ไปด้วยอิสริยยศคือมียศใหญ่นะยังเป็นรัฐมนตรีเป็นชั้นตรีเป็นชั้นโทเป็นชั้นเอกเป็นชั้นพิเศษ อะไรพวกนี้ บางพวกไม่ทำความชั่ว เพราะเกรงว่าตนเองจะตินั้นจะถูกติเตียน แล้วว่าเกรงว่าคนที่ให้ยศถาบรรดาศักดิ์คือเจ้านายที่ให้ยศจะถูกติเตียนไปด้วย แต่ว่าเจ้าเป็นผู้มีความสามารถ มีความคิดปลอดโปร่ง ถ้าเจ้าหวังจะครองราชสมบัติก็สามารถทำได้ เหตุใดจึงไม่ชิงราชสมบัติจากเรา และก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้แก่เรา มโหสถได้สดับ พระราชดำรัสของพระราชาแล้ว ได้กราบทูลว่าขอเดชะ บัณฑิตทั้งหมดย่อมไม่ทำความชั่ว คำว่าบัณฑิตนี่เป็นคนรู้ไอ้คำว่ารู้นี่ไม่ใช่รู้หนังสือนะ อย่างบัณฑิตต่างๆที่เย้าเย้าเย้าอย่างนั้นเขาไม่เรียกบัณฑิตหรอกเขาเรียกอันธพาล อันธพาล ก็โง่ด้วยก็บอดด้วยคำว่าบัณฑิตจริงๆเนี่ยเขาเป็นคนดี อย่าลืมนะจ๊ะ บัณฑิตหนึ่งเราเป็นคนฉลาดด้วย และก็เป็นคนดีด้วย ไม่ทำลายเศรษฐกิจของประเทศชาติ ไม่ทำลายความสามัคคีของคนในชาติ แล้วก็ไม่หวังทำลายชาติ ไม่ทำลายวงตระกูล ไม่ทำลายระบบประเพณี แต่บางทีลูกหลานที่รักจะฟังข่าวว่าบัณฑิต อย่างนี้เขาฟรีทุกอย่างอะไรอะไรก็ได้อย่างที่ชาวบ้านเขาไม่ทำกัน ทำได้เหมือนกับสัตว์เดรัจฉานที่เขาทำ หมายความว่า อ่าไอ้ความอะไรเนาะ สิ่งที่เขาไม่ทำกันเนี่ยอย่างก็ไป ร่วมรักกันที่ไหนคนได้ที่ที่อะไรหนังสือพิมพ์ก็ฟรีเซ็ก เวลานี้มีอยู่เยอะ แต่เขาเรียกคนประเภทนั้นว่าบัณฑิตแต่จะเป็นบัณฑิตแต่เป็นบัณฑิตแม่อะไรก็ช่างเลยมันไม่ใช่ แต่คำว่าบัณฑิตในที่นี้หมายถึงเป็นคนฉลาดมีปัญญาแล้วก็มีความประพฤติดีทุกอย่าง ขึ้นชื่อว่าความชั่วนิดหนึ่งเนี่ยเขาไม่มีบัณฑิตนี่นะเป็นคนรู้เป็นคนเรียบร้อย ที่เป็นคนมีจริยามีศีลธรรมมีมัญญาตดี ฟังคำกราบทูลของมโหสถต่อไป ท่านตอบว่าบัณฑิตย่อมไม่ทำความชั่ว เพราะเหตุแห่งความสุขของตน ถึงแม้ว่าจะเคยรุ่งเรือง ด้วยสมบัติมาก่อน แต่มาถึงคราววิบัติ ในภายหลังแม้จะถูกทุกข์มันหมายหมายความว่า แม้จะถูกทุกข์ทับถม ก็ไม่สลัดธรรมะ เพราะความรักหรือความชัง ฟังให้ดีนะ ท่านบอกว่าขึ้นชื่อว่าคนดีบัณฑิตเนี่ยก็คือคนดีเขาไม่ทำความชั่วกัน เพราะว่าความชั่วที่มันจะเกิดขึ้นนั้นจะอาศัยว่าเหตุ ที่ตนเคยรับความสุขมาก่อน หรือแม้ว่าจะมีความรุ่งเรืองได้ทรัพย์สมบัติมากมายก็ตามที แต่แต่ถ้าว่าได้ถึงความวิบัติ หรืออับโชค อย่างข้าราชการรับตำแหน่งหน้าที่ต้องสูงก็ต้องพ้นตำแหน่งไปเป็นต้น ภายหลังเนี่ยก็ตาม หรือว่าถึงแม้ว่าจะถูกทุกข์เข้ามาทับถม มันทุกข์แสนสาหัสแต่ว่าบรรดาขึ้นชื่อว่าเป็นบัณฑิต เขาก็ไม่สลัดธรรมะคือความดี เพราะเขายังรัก เพราะเพราะเหตุแห่งความรักหรือเหตุเพราะความชัง คือเป็นอันว่าบัณฑิตเนี่ยจะไม่ยอมทำลายความดีของตน ที่คนนั้นจะมาเป็นศัตรูหรือเป็นมิตรก็ตามเขาจะทรงทำความดีไว้เป็นปกติ ให้ลูกหลานฟังอาจจะไม่เข้าใจนะ รวมความบัณฑิตนี่จะไม่ยอมทำความชั่วในเหตุทุกๆกรณี จะยังไงก็ตามถึงแม้ว่าจะได้เปรียบจะเสียเปรียบอะไรก็ตาม เขาจะไม่ยอมจะทรงความดีไว้ยิ่งกว่าเกลือรักษาความเค็ม เกลือเนี่ยมันรักษาความเค็มได้ก็จริง แต่ถ้าเอาเขาไปขลก กับไอ้ของที่มีรสเปรี้ยวมากๆความเค็มมันก็หายไปเหมือนกันเพราะความเปรี้ยวมัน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 กลบเสีย แต่ว่าขึ้นชื่อว่าบัณฑิตแล้วจะไม่ยอมละทิ้งความดี ถึงแม้ว่าตัวนี้จะตายก็ตามจะยอมทรงความดีเขาไว้ไอ้ธรรมะนี่ก็แปลว่าความดี เมื่อพระเจ้าวิเทหราชทรงทรงทดลองแล้วข้อหนึ่งก็ทดลองต่อไป ทรงตรัสว่าคนที่เคยยากเข็น คนจนนะ ต่อมาได้รับทรัพย์สมบัติสมบูรณ์ ก็มีโอกาสที่จะจะตัดไมตรีจากผู้มีอุปการะคุณได้ไม่ใช่หรือ นี่หมายความว่าเจ้ายาจกเจ้ากระจอกนะ มันจนแสนจะจน แต่ว่าพอเขาให้เข้าเกิดความร่ำรวย ก็เลยอกตัญญูไม่รู้คุณคนตัดไมตรีคือความเป็นมิตรคิดทุจริตหักหลัง โอ้ยเวลานี้มีเยอะ เวลานี้หาไม่ยากไอ้คนคิดทุจริตคิดหักหลังเนี่ยมีบางคนหลวงปู่จะเล่าให้ฟัง บางคนพอได้ดิบก็ดีขึ้นมาเกิดความอาฆาต โกรธใครมาแต่ครั้งไหนครั้งไหนก็ตามเทียทำลายล้างด้วยอำนาจที่ตนมี แต่ว่าความอัปรีของคนประเภทนี้ไม่ช้าตัวเองก็พัง พังแล้วก็ไปนั่งจ้องอับอายขายขี้หน้า นี่ในคนระยำแบบนี้มันมีอยู่ แต่ถ้าว่าพระราชาจึงถามว่าคนที่เคยยากยากจนเข็นใจมา แต่ในเมื่อได้รับการสนับสนุนให้ร่ำรวย และกลับเนรคุณคนที่มีคุณมีไม่ใช่หรือ หัวโสก็กราบทูลว่าบุคคล ท่านนะท่านตอบว่าบุคคลที่นั่งหรือว่าที่นอน ที่เงาของต้นไม้ ก็ไม่ควรจะหักกิ่งต้นไม้นั้นเพราะว่า เพราะผู้ที่หักกิ่งต้นไม้ชื่อว่าเป็นคนทำร้ายมิตรเป็นคนชั่ว นี่หมายความถ้าเรามีความสุขเพราะใคร เราก็อย่าเป็นคนอกตัญญูทำลายเขา เพราะเรามีความสุขเพราะเขาเหมือนกับคนที่นั่งอยู่ที่โคนต้นไม้ ถ้าไปหักกิ่งต้นไม้เข้าเราได้อาศัยร่มอาศัยเงาจากต้นไม้ มันทำลายกิ่งทำลายใบในที่สุดกิ่งไม่มีใบไม่มีแล้วก็นั่งตากแดด นั่งตากแดดตากลมตากฝน เหมือนกับคนที่รับความอุปการะจากใครแล้วก็จงอย่าทำลายพวกนั้นนั่นเอง ท่านกล่าวต่อไปว่านรชน ได้ความรู้เล็กน้อยจากผู้ใด หรือว่าผู้ใดแก้ความสงสัยให้สิ้นไป ผู้นั้นเป็นเสมือนเกาะอันเป็นที่พึ่งของของนรชน จึงไม่ทวไม่ควรทำไมตรีจิตให้เสียไปจากท่าน หมายความว่าถ้าเราเรียนวิชาความรู้จากใครเนี่ยอย่างลูกหลานที่รัก เกิดมาแล้วได้ความรู้จากบิดามารดาเป็นอันดับแรก ได้รับความรู้จากพี่และก็ญาติผู้ใหญ่ ได้รับความรู้จากครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงอย่าลืมว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้มีคุณ อย่าทำตนเป็นผู้เนรคุณ ที่เรียนวิชาความรู้มาแล้วหาว่าครูเนี่ยเป็นทาสของรัฐบาลมั่งเป็นทาสรับใช้รัฐบาล แต่ความจริงเขาไม่ได้นึกว่าไอ้ความรู้ที่เขาได้เขาได้มาจากครู ที่ครูมาสอนถ้ามันไม่มีค่าจ้างครูก็อดตาย ที่ท่านตั้งหน้าตั้งตามาเป็นครูก็เพื่อหวังการสงเคราะห์อนุเคราะห์ ถ้าปีไหนลูกศิษย์สอบตกมากครูก็น่าเสีย ถ้าลูกศิษย์สอบได้ครูก็สบายใจ ถ้าได้ที่หนึ่งทั้งโลกหรือว่าทั้งประเทศครูจะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ดีไม่ดีครูเสียสตางค์เลี้ยงเองด้วย นี่เห็นความเมตตาปราณีของครูฉะนั้นคนที่รับความรู้มันจะใครก็ตาม แม้แต่ความรู้เล็กน้อยก็จงอย่าประมาทท่านอย่าตีจากท่าน คือหมายความให้ความกตัญญูรู้คุณเพราะเราได้ความรู้มานี้ได้รับความฉลาดนี้เพราะท่านเป็นสำคัญ มโหสถได้ถวายพระโอวาทต่อไปแน่เอาแล้วสิ ว่าบุคคลผู้ครองเรือน แต่ว่ามีความเกียจคร้านขี้เกียจ คนที่มีบุคคลคนที่หมายว่าคนครองเรือนหมายหมายถึงว่าคนที่มีบ้าน มีผัวมีเมีย แต่ว่ามีความขี้เกียจ ก็ไม่ดี นักบวชไม่สำรวมก็ไม่ดี พระราชาขาดความพิจารณาก็ไม่ดี พระราชาธิบดีทรงวินิจทรง พินิจรอบคอบเสียก่อนแล้วจึงทรงประกอบราชกิจ หากขาดการพินิจก่อนไม่ควรประกอบราชกิจ คำว่าประกอบราชกิจหมายความ จะเป็นพระราชาจะทำอะไรต้องใคร่ครวญก่อน จึงก็ทำกิจนั้นไป ถ้ายังคิดไม่ออกไม่ทันจะคิดหรือก็ปล่อยโพลงเพลงโพลงเพลงไปนี้ไม่ใช่วิสัยของพระราชา คนเป็นพระราชานี่เป็นยาก ไม่ใช่อยู่ๆก็อ้าวอยากจะให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ก็ว่ากันไปมึงด่ากูกูด่ามึง ดีไม่ดีทำบ้านเมืองนี่เกือบจะชิบหายมันไหลไปทั้งประเทศ แต่ไปออกนอกเขตแหม่ให้สัมภาษณ์แล้วโอ้โหฉันนี่หนึ่งในตองโอ ฉันนี่เด่นประเทศชาติดูได้ว่าฉันแต่ที่ไหนได้ คนทั้งประเทศจะพากันบรรลัยไปตามๆกัน โน่นไปดูที่แก่งบ้านตำบลบ้านแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนั่น ไปดูคนเข้าป่าเข้าดงไปมากถามทำไมตกงาน ถามว่าทำไมงานงานมันดิ้นนะทีนี้ตกไม่ใช่หรอก เพราะฝรั่งกลับไปหมดแล้วไม่มีงานจะทำที่ดินก็ไม่มีจะกินไม่มีจะทำไม่มีจะกินจะใช้ เข้าในป่าหรือเข้าไปในป่าสงวนอ้าวข้าราชการเขาก็ไล่ เขาบอกว่านี่ป่าสงวน ก็ทนทู่ซียอมตายกันมีที่คนละไร่สองไร่ แต่ลูกตาทั้งกอบบางคนมีลูกตั้งเจ็ดแปดคน เข้าไปดูผ้านุ่งผ้าห่มก็ไม่มีสงสาร หลวงปู่ย่องเข้าไปคราวนั้นต้องไปซื้อข้าวแจกเขายี่สิบเกวียน คือสองพันถัง นี่ก็ส่งเสื้อผ้าที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเนี่ยบิดามารดาของลูกหลานทั้งหลายส่งไปให้ ก็ไปให้สงสารแก แต่ว่าหลวงปู่ก็ได้ให้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละมันไม่มาก ข้าวสองพันถังแต่คนพันคน ลูกหลานที่รัก คนละสองถังข้าวเปลือกที่มันไม่ได้เท่าไร แต่การไปของหลวงปู่คราวนั้นก็ไม่ได้เอาเงินไปเงินหลวงปู่ไม่มี คนที่เขาไปด้วยก็ต่างคนช่วยกันออกแม้ก็รู้สึกขอบคุณท่าน เอานี่เรามาพูดกันนะ ว่าคนที่จะเป็นใหญ่เป็นโตนั้นมันต้องรู้ภาระหน้าที่คือคนที่ปกครองบ้านเรือนนะถ้าเป็นคนขี้เกียจก็ไม่ดี ลูกหลานจำไว้นะ มีบ้านมีเรือนมีสามีภรรยาต้องขยันขยันไม่งั้นไม่พอกิน แต่นักบวชที่ไม่สำรวม คำว่าไม่สำรวมคำว่าสำรวมนี่หมายการระวัง ระวังว่าเรามีวินัยที่จะต้องปฏิบัติอะไรบ้างคือระวินัยก็แปลว่าระเบียบที่ต้องปฏิบัติ มีธรรมะส่วนใดที่ต้องพึงทำ นักบวชจริงๆเขามีการปฏิบัติที่สามอย่างคลาดไม่ได้คือหนึ่งศีลสิกขา ศึกษาศีลปฏิบัติศีลให้ครบถ้วน สองจิตสิกขาทำจิตของตนให้ได้ฌานสมาบัติ สามปัญญาสิกขาทำจิตใจของตนให้สะอาดหมดจดจากกิเลส ถ้าหากว่าทำได้ทั้งสามอย่างนี้ชื่อว่าบัณฑิตนักนักบวชคนนั้นเป็นผู้สำรวมและก็งาม ถ้าศีลบกพร่องสมาธิไม่ดีปวิปัสสนาคือปัญญาไม่แจ่มใสยังมีกิเลส ยังชอบสวยชอบรวยชอบโกรธชอบหลง อย่างนี้เมื่อเขาไม่เรียกนักบวชเขาเรียกนักเบียดคือบวชเข้ามาเบียดเบียนชาวบ้าน หลอกชาวบ้านเขาหากิน ดีไม่ดีก็รีไรมันทั้งปีทั้งชาติ แล้วบิณฑบาตวนไปวนมาเรียกว่าเรียกอะไรเวียนเทียน บิณฑบาตแล้วได้มาขายเนี่ยตามแถวระประตูน้ำหรือยังไงเขาเขาเล่ากันนะถ้าปากคลองตลาดเนี่ย เขาเล่าให้หลวงปู่ฟังหลวงปู่ไม่เห็นนะถ้าจริงตามนั้นก็น่าสลดใจ แล้วท่านบอกว่าพระราชากายการพิจารณาก็ไม่ดีเหมือนกัน ชื่อว่าพระราชาธิบดีคือราชาผู้เป็นใหญ่ จะต้องพิจารณาเสียก่อนแล้วจึงกระทำหากว่าขาดการพิจารณาก่อนกระทำก็ไม่สมก็ไม่สมควรแก่ในฐานะที่ตนเป็นพระราชา ท่านว่าต่อไปว่าอิสริยยศ บริวารยศเกียรติยศ ย่อมปรากฏแด่พระราชาผู้ทรงพิจารณาก่อนแล้วจึงบำเพ็ญพระราชกรณี พระราชกรณียกิจ พระราชกรณียกิจหมายว่ากิจที่พระราชาจะทรงกระทำนั่นเอง ครั้นมโหสถกราบทูลจบ พระราชาก็ทรงโสมนัสโสมนัสนี่ก็ดีใจ ปรีดาปราโมทย์อย่างยิ่ง เมื่อจะให้มโหสถแก้ปัญหาที่เทวดาถาม พระองค์จึงได้ทรงให้มโหสถนั่งในที่สูงเห็นไหม จำนะลูกหลานที่รักจะเรียนอะไรกับใครเนี่ยต้องให้ครูเขานั่งที่สูง คนที่เป็นครูนั่งที่ต่ำไม่ได้คนที่ไม่เคารพในครูบาอาจารย์ไม่มีดี เพราะเมื่อในเมื่อพระองค์ให้มโหสถนั่งที่สูงแล้วส่วนพระองค์ประทับนั่งในที่ต่ำกว่า ได้ตรัสถามว่าพ่อบัณฑิต เทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่เศวตฉัตร ได้ตั้งปัญหาถามสี่ข้อ พ่อหมดปัญญาที่จะแก้ไขเพราะตัวท่านเองนะครับว่าพ่อนะ พ่อนี่หมดปัญญาที่จะแก้ไขไม่สามารถจะแก้ไขได้ ขอพ่อ ให้บัณฑิตทั้งสี่มาแก้ก็แก้ไม่ได้ เทวดาได้คาดโทษไว้หนักเหลือเกิน ว่าถ้าหากแก้ไม่ได้พ่อก็เห็นอยู่แต่ลูกคนเดียวเท่านั้นแหละ นะ อยู่แต่ลูกคนเดียวที่จะสามารถปลดเปลื้องความทุกข์ของพ่อให้หมดไปได้ในครั้งนี้ ถ้าพ่อไม่กรุณา พ่อแล้วก็ ถ้าลูกไม่กรุณาพ่อพ่อก็แย่เต็มทีคนี้จะตายแน่ พระราชาเสียงเบาตอนนี้เสียงเบา คึกคักไม่ไหว ท่านมโหสถท่านก็ไม่ลืมตัวได้กราบทูลว่าขอเดชะ ขอพระองค์ทรงโปรดถามปัญหาตรัสถามปัญหาทั้งสี่ข้อมาเถิดพระเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราชจึงตรัสแต่เทวปัญหาคือปัญหาเทวดาว่าข้อที่หนึ่ง เนื้อความของปัญหานั้นก็ปรากฏกับมโหสถ ดุจดวงจันทร์ปรากฏในวันเพ็ญในท้องฟ้าฉะนั้น มโหสถจึงกราบทูลปัญหาข้อที่หนึ่งว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ คนที่พยายามทั้งถีบทั้งข่วนทั้งตีเขาเนี่ยแล้วก็คน แล้วคนที่ถูกทุบถูกตีไม่โกรธกับมีความรักก็ได้แก่ทารกที่นอนบนตักของมารดา แล้วก็ทุบตีถีบมารดาด้วยความร่าเริง และก็ยินดี บางครั้งก็ถอนผมมารดาเล่นบางครั้งก็ตบปากตบคอมารดา แต่มารดากลับรักใคร่ ในความไม่เดียงสาของทารก สวมกอดจูบด้วยความชื่นใจ ทารกนั้นย่อมเป็นที่รักของมารดาก็รวมทั้งบิดาด้วย นี่หมายความว่าคนที่นั่งอยู่ถูกตีถูกทุบเขาบ้างตีเขาบ้างคนถูกทุบถูกตีก็เป็นที่รัก นี่ต่อไปท่านบอกเทวดาเมื่อขณะที่มโหสถแก้ปัญหา เทวดาก็นั่งฟัง เมื่อฟังจากนั้นแล้วก็เผยกัมพูฉัตรออกมาแสดงกายให้ปรากฏ นี่ก็ร้องสาธุการว่าโอ๋หนอพ่อบัณฑิต ท่านแก้ปัญหาได้ถูกต้องดีมาก แล้วก็ BooCha มโหสถด้วยดอกไม้หอมซึ่งล้วนแต่เป็นของทิพย์ แล้วก็หายไปแล้วกัน พระราชาได้ตรัสถามปัญหาของเทวดาข้อที่สองต่อไป นี่ขอสรุปนะ มโหสถก็กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้า บิดามารดาผู้สั่ง ลูกอายุประมาณเจ็ดแปดขวบ ให้ไปนาหรือว่าไปตลาด ลูกก็พูดว่าต้องให้ขนมหนูกินก่อนหนูจึงจะไป ให้บิดามารดาขนมลูกกินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลูกก็ไม่ยอมไป ไปเล่นสีกับเพื่อนเมื่อบังคับหนักเข้าลูกก็เถียงว่าที่พ่อแม่อยู่กับบ้าน ใจหนูไปตากแดดบิดามารดาได้ยินลูกเถียงนั้นนั้นก็โกรธหาว่า ลูกหลอกกินขนมแล้วก็ไม่ไม่ไปตามคำสั่ง คว้าไม้ได้ก็ไล่ตี ลูกเห็นดังนั้นจึงได้วิ่งหนีพ่อแม่ก็วิ่งไล่ เมื่อไล่ไม่ทันจึงได้โกนด่าว่าต่างๆแล้วก็แช่งให้ลูกตาย เพราะถูกสัตว์ร้ายทำร้ายบ้าง นะบอกเอ้าไปมึงไปคอยงูกัดให้ตาย เดี๋ยวไอ้คนในคนบ้าทำร้าย การด่าว่าชักแช่งแช่งชักหักกระดูกของพ่อแม่ที่มีแต่ลูก ก็เป็นแต่เพียงปากเท่านั้น แต่ใจจริงๆไม่ปรารถนาให้ลูกเป็นไปตามนั้น คันลูกหนีก็เสกกระเซงไป แล้วก็ไม่ยอมกลับบ้านไปอยู่ที่อื่นไม่ช้าพ่อแม่ก็คิดติดตามคอยมองดูต้นทาง ว่าเมื่อไรลูกจะลูก ลูกเมื่อไรหนอลูกจึงจะกลับมา นึกว่าโอ้ลูกที่รักเมื่อไรจะกลับมาบ้านทักที เมื่อเป็นลูกกลับมาก็เที่ยวหาจนพบครั้นพบแล้วก็สวมกอด พูดจาปลอบโยนในคำอ่อนหวานแล้วก็พาลูกกลับบ้าน ดังนั้นบุตรที่ถูกด่าชื่อว่าเป็นที่รักของบิดามารดาพระเจ้าค่ะ ใจความเรื่องนี้ลูกหลานฟังแล้วเข้าใจดีนะ ว่าพ่อแม่ที่เขาด่าเราตีเรานั้นด้วยความหวังดี ถ้าจะย้อนถามหลวงปู่หวังดีด่าทำไมตีทำไม ก็พ่อแม่เกรงว่าเราจะชั่วเกรงว่าเราจะลำบาก เกรงว่าเราจะเป็นคนไม่ดี ท่านสั่งสอนแนะนำดีๆถ้าเรายังดื้อก็จำเป็นจะต้องตีหรือว่าต้องดุต้องด่าเพื่อจดจำจะได้สะเทือนใจว่าการทำอย่างนี้มันมีโทษไม่ทำต่อไป แต่ความจริงการที่บิดามารดาด่าว่าและเคี่ยนตีนั้นก็ปรารถนาให้เราเองมีความสุขนั่นเอง เมื่อมโหสถกล่าวแก้ปัญหาเทวดาได้ฟังก็ออกมาอีก แสดงตัวครั้งหนึ่งก็ใส่สาธุการสาธุสาธุสาธุนึกแล้วดีแล้วดีแล้วดีแล้ว พอมโหสถแก้ถูกไหมแก้เก่งจริงๆลูกจำนั้นลูกหลานที่รัก ราชาตรัสถามปัญหาของเทวดาข้อที่สามว่า ข้าแต่พระองค์ นี่ไง พระมโหสถก็ มุตตหาข้อที่สามมโหสถก็แก้ว่า ข้าแต่พระองค์ภรรยาสามีมาอยู่ในที่ลับก็แสดงความรักซึ่งกันและกันเห็นไหมล่ะ ถ้าอยู่หน้าแป้นหน้าคนที่ก็ทำกระตุ้มเตรียมทำท่าไม่อะไรซึ่งไม่อะไรต่อกัน เวลาอยู่ในที่ลับก็แสดงความรักซึ่งกันและกันตามนิสัยของชาวโลก พูดจาหยอกเย้าหัวเราะกัน ฝ่ายหนึ่ง เป็นอะไรเป็นหายฝ่ายหนึ่งว่า ฝ่ายหนึ่งทำเป็นหาอีกฝ่ายหนึ่งว่า ไม่มีความไม่มีความรักจริงโต้เถียงกันตามภาษาคนรัก ดังนั้นภรรยาและสามีจึงชื่อว่าเป็นที่รักซึ่งกันและกัน หมายความคนอยู่ที่ลับหลังชาวบ้านพูดจาเลาะและทะเลาะกันบ้างตีกันบ้างทุบกันบ้างยิกกันบ้างข่วนกันบ้าง แต่ทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างเป็นที่รักซึ่งกันและกันเทวดาก็ถามแบบนั้น โอ้สดบอกคนประเภทนี้ก็ได้กับสามีภรรยาที่เขารักกันเอง เป็นธรรมดารักกันก็หยอกกันบ้างล้อกันบ้างทุบกันบ้างตีกันบ้างหยิกกันบ้างข่วนกันบ้าง ที่พูดไม่ได้เรื่องในราว เทวดา พอฟังคำตอบจบก็โผล่หน้ามาอีกนะ ชมว่าเอ้าดีแน่ดีแน่อีกแล้ว ราชายังถามปัญหาข้อที่สี่ต่อไปมโหสถกราบทูลแก้ว่าข้าแต่สมมติเทพ นั่นต้องไวหน่อยนะเวลาได้สองนาที ปัญหานี้เทวดากล่าวหมายถึงสมณะและชีพราหมณ์ เพราะสมณะและชีพราหมณ์ชื่อว่าเป็นผู้นำ ข้าวน้ำผ้า และเสนาสนะไปจากผู้มีศรัทธาถวาย เขาถามว่าคนที่นำเอาข้าวเอาน้ำเอาผ้าไปแต่คนทุกทุก คนที่ถูกนำผู้นั้นนำไปเจ้าของผ้าของข้าวของเสนาสนะ กลับชอบใจ โมโหสถกับโมโหสถตอบว่าข้อนี้ได้กับพวกพระ และสมณะและชีพราหมณ์ เป็นผู้นำข้าวน้ำผ้าและเสนาสนะไปจากผู้มีศรัทธาถวาย ผู้มีศรัทธาเลื่อมใสยินดีต่อสมณะ และพราหมณ์นั้น ดังนั้นสมณะและพราหมณ์จึงชื่อว่าเป็นที่รักของเจ้าของข้าวเจ้าของน้ำเป็นต้น ที่ตอนนี้หลวงปู่พูดไวนิดเกรงว่าปัญหาข้อที่สี่มันจะไม่ทันเวลา เทวดามีความเลื่อมใสต่อมโหสถ แอบฟังฟังแล้วก็ชอบใจแล้วก็โผล่หน้า ร้องว่าสาธุสาธุดีแล้วจ้าดีแล้วจ้า เป็นการเคารพที่สี่ และก็ซัดพระอบเต็มไปด้วยแก้วเจ็ดประการนั่นแน่รวยแสนด้วยสิแก้วเจ็ดประการลูกหลานที่รักเป็นของมีค่ามากยิ่งกว่าเพชรมาก มาตกลงแทบเท้าของมโหสถซัดกันมาไม่โยนเนี่ยฮะ เป็นเครื่องเป็นการ BooCha ความดีของมโหสถ พระราชาทรงเลื่อมใสได้พระราชทานตำแหน่ง มหาเศรษฐีแก่มโหสถโอ้โห ตั้งแต่นั้นมามโหสถก็ปรากฏว่ามีเกียรติยศยิ่งใหญ่มีความรุ่งเรืองยิ่งกว่าบัณฑิตทั้งสี่ เอาละลูกหลานที่รัก ต่อจากนี้ไป จะพูดไปก็ไม่ได้แล้วเวลามันหมดเสียแล้วที่ลูกหลานทั้งหลายอายุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ต่อไปจะได้ดูเจ้าเฒ่าสารพัดพิษทั้งสี่ แสดงความทรยศอดสู สร้างตนเป็นศัตรู กับ ประเทศชาติ ไอ้เฒ่าจังไรใจอุบาทประเภทนี้ขอบรรดาลูกหลานที่รักทุกคน จงอย่าจำวิธีการเข้ามามันประพฤติปฏิบัติ แต่ว่าจงจำไว้เพื่อละนะอย่าจำเพื่อปฏิบัติอรบรรดาท่านพุทธบริษัทและลูกหลานทุกคน เวลานี้ก็หมดเวลาแล้วหลวงปู่ลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีกับลูกหลานที่รักและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนสวัสดี